ไปเป็นชุดนี้นะครับชุดนี้น่าจะเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกจำนวนอ่ายี่สิบหกเหรียญนะครับ อ่าที่เขาส่งรูปมานะครับก็ตีราคาไปนะครับสลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้เนี่ยจะไปรับของที่คิวรถตู้สบายย้อยนะครับที่ เอฟ ซี จากสงขลาส่งของมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงคิวรถตู้สบายย้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ มารับของที่คิวรถสบายย้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านนะครับว่าผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
อ่ากลับมาจากรับของที่คิวรถสบายย้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญห้าปีสี่หกแบบไหนที่มีราคาเกือบ สองหมื่น บาทนะครับเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ สำหรับของที่ เอฟ ซี จากสงขลาส่งเหรียญมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับจำนวน ยี่สิบหกเหรียญเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันนะครับว่า ข้างใน มีอะไรอีกครับที่นอกเหนือจากเหรียญห้าปีสี่หกนะครับ นี่นะครับ แพ็คของมาอย่างดีเลยนะครับสองแพ็คนะครับ โอเคนี่แหละประมาณสองแพ็คนะครับ ชุดแรกเนี่ย เป็น เห็นแวบๆก็จะเป็นเหรียญสิบปีสามหนึ่งนะครับ เซตแรกนะครับก็จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญห้าบาท สยามมินนะครับรุ่นนี้รับซื้ออยู่เหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับ แล้วก็จะเป็น เหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกนะครับซึ่งเป็นเนื้อเงินนะครับ ส่งมาทั้งหมดสามเหรียญนะครับ รุ่นนี้รับซื้ออยู่เหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ตัวแพงนะครับก็จะเป็น เหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับนี่ เราแค่ดูปีครับผมพูดอยู่หลายครั้งนะครับ แลกได้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับ นี่อันนี้เป็นแพ็คสีฟ้านะครับ เคยโพสต์อยู่เป็นแพ็คสีเขียวแพ็คสีฟ้าแบบนี้ก็รับนะครับห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับแลกได้นะครับถ้าภาษานายูก็จะเรียกว่าแฮบอนะครับ แฮบอแปลว่าแลกเปลี่ยนกัน ยินยอมซึ่งกันและกันนะครับไม่ได้ซื้อขายนะครับถ้าซื้อขายนั้นอาจจะ บาปได้นะครับเพราะว่าเหรียญยังสามารถใช้งานได้นะครับ ต่อไปเป็นชุดนี้นะครับชุดนี้น่าจะเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกจำนวน ยี่สิบหกเหรียญนะครับ ที่เขาส่งรูปมานะครับก็ตีราคาไปนะครับ เหรียญละ สามร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับก็ตามสภาพนะครับอันนี้ก็เหมาเข้ามาครับ เหรียญห้าปีสี่หกนะครับย้ำนะครับปีสี่หกเท่านั้นปีใกล้เคียงนะครับ หรือว่าปีเก่ากว่านี้ก็ไม่รับนะครับเช่นปีสี่ห้านี่อยู่ก่อนปีสี่หกรับไหมคำตอบคือไม่ได้รับแลกนะครับรับเฉพาะปีสี่หกเท่านั้นเพราะว่าอะไรครับเหรียญสี่หกถึงมีราคานะครับเพราะว่าผลิตน้อยนะครับผลิตแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับเหรียญละสามร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญห้าปีสี่สิบนะครับราคารับแลกอยู่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทก็ตามสภาพนะครับเพราะว่าเหรียญห้าปีสี่สิบเนี่ยผลิตแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ ส่วนสิบบาทปีสามหนึ่งเนี่ยผลิตแค่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ ทั่วพวกที่มีราคาก็สิบบาทปีสามหนึ่ง ห้าบาทปีสี่หกนะครับ แล้วก็ห้าบาทปีสี่สิบส่วนถ้าเป็นเหรียญบาทเนี่ยก็จะเป็นเหรียญบาทปีสองเก้านะครับรับแลกอยู่เหรียญละ สองร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามสภาพนะครับ เดี๋ยวก็จะจัดการโอนให้นะครับซึ่ง เอฟ ซี ท่านนี้เนี่ยน่าจากสงขลาส่งของมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับนี่ คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นนักสะสมนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาได้มา เจอเลยไม่ใช่ครับเขาก็อาจจะไปรับแลกจากที่อื่นมาเหมือนกันนะครับเพราะว่ากว่าจะเจอเนี่ยก็หายากครับเพราะผลิตน้อยครับแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับบางคนอาจจะเจอ ทอนมาจากเซเว่นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาจะใช้เวลาจะจ่ายเนี่ยก็ ดูก่อนนะครับว่า อาจจะเป็นปี สี่หก หรือว่าปี สี่สิบ ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ระวังให้ดีนะครับเวลาจะใช้จ่ายเนี่ยใครมีอะไรอีกที่อยากจะขายว่าอยากจะรับแลกกับผมก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระสองร้อยบาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่งสองสามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ